จะพาคุณผู้ชมไปในพื้นที่ตำบลบาลออำเภอรามันจังหวัดยะลานะครับโดยเมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับได้มีคนร้ายสวมชุดไอ้โม่งนะครับแล้วก็ยิงหนุ่มวัย 33 ปีเสียชีวิต 1 รายนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลา 18:40 น.นะครับโดยทางศูนย์วิทยุสภ.รามันจังหวัดยะลาได้รับแจ้งจากกำนันตำบลบาลอว่ามีคนร้ายไม่ทราบชื่อและจำนวนได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดยิงชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ 4 บ้านสูเปะเบอร์แนเบอร์แต่ตำบลบาลออำเภอรามันจังหวัดยะลา เบื้องต้นนะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน1รายหลังรับแจ้งนะครับทางพันตำรวจเอกอดุลเงาะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรามันก็ได้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วยฝ่ายปกครองและชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้านเข้าตรวจสอบในพื้นที่ เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุนะครับพบเป็นเพิงที่พักหน้าบ้านมีเพียงรอยเลือดจำนวนหนึ่งส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บชาวบ้านได้ช่วยกันนำตัวส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลรามันเพื่อช่วยชีวิตอย่างเร่งด่วนทราบชื่อในเวลาต่อมาคือนายซาการิยาอุมาอายุ 33 ปีอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 28/1 หมู่ที่ 4 ตำบลบาลออำเภอรามันจังหวัดยะลา มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่บริเวณหน้าอกจำนวน 3 นัดอาการสาหัสแพทย์ได้ยื้อชีวิตเต็มที่แต่สุดท้ายทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา จากการสอบสวนในเบื้องต้นนะครับทราบว่าในขณะที่นายซาการิยาผู้เสียชีวิตนั่งอยู่บริเวณหน้าบ้านของตนได้มีคนร้ายจำนวน1คนสวมใส่หน้ากากไอ้โม่งดำได้หลบซ่อนตัวอยู่ข้างๆเพิงที่พักใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาดยิงเข้าใส่ประมาณ3นัดส่งผลทำให้นายซาการิยาล้มลงได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตหลังก่อเหตุคนร้ายอาศัยความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไปอย่างรวดเร็วเบื้องต้นนะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบอย่างละเอียดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์หรือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวครับ